หืม อืม เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม FLAST ทีวีนั่นเอง
มันคือแป้ง
ก็วันนี้ก็เป็นวัน แม่วันนี้เป็นวันอะไร เป็นวันหยังอะ
อาทิตย์เป็นวันหยุดธรรมดานี่แหละ
ธรรมดาแต่ไปวัดซื่อๆวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันธรรมดาอีกวันหนึ่งนะ ก็ อยากจะไปทำบุญเฉยๆเอาบุญเข้าตัวบ้าง เพราะว่าน่าจะทำเลวไว้เยอะนะ น่าจะเยอะเลยแหละ โอเค วันนี้ก็จะไปกินอะไรไม่ไหม้เนี่ย โอ้โหใครเขาให้ย่างไว้กันแบบนี้วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าผมก็อยากจะไปทำบ้าง เอาบุญเข้าตัวบ้างละโอเค ไป
นี่คือช่างตัดต่อ
ดูนั่นสิ
ช่างภาพ
ช่างภาพ
ช่างมันเถอะเราจะไปไหนต่อ
ช่างมันเถอะ
ช่างมัน
ช่างมัน
ไม่ว่าแต่ตอนไม่กันเออบอลแล้วก็ไม่
ซิ่วครับซิ่วครับผม
แม่งจะใส่เสื้อชมพูไปวัดมืดเด้
เนี่ยดูเนี่ยซูเปอร์แมนเลยเนี่ย
ข้างในกูเสื้อฟ้าๆหนุนแม่งเอ้ย
เฮ้ยตัวใส่เสื้อชมพูกูว่ามีความหมายนะเว้ยเสื้อชมพู
ห้ามถ่ายดูทรงผมไม่เอาไม่รอดไม่โอเค
ไม่เป็นไร ตัดต่อได้
ไหนเบอร์หน้านี่เบอร์หน้า
เหี้ย
เบอร์ยัง
คลิปเก่ายังตัดไม่เสร็จเลยสัตว์คลิปไปเอาชุดรอดอนะโอ้ผ่านไปปี
ตัดไม่เสร็จดองไว้ก็ดี
ดองเฮียใส่ซับที
แต่กูเป็นรองแชมป์
กูไม่รู้โอ้ยเฮียทะเบียน
เฮ้ยได้อยู่เพราะมันถ่ายไกลไงมึงใครจะถ่ายใกล้วะ
เออว่ะ
อะไรของมึงตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุพนมในช่อง FLAST ทีวีหรือแฟลตทีวีก็เรื่องของมันเอาดำเนินรายการต่อ
ช่างว่าเธอกูว่าแค่เดินมาถึงแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวเราก็ไป
หนูสวยไหม
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยกูทำไง
ห้องหนูเป็นอะไร
อย่าถามนะมึงกูก็ยังงงเนี่ย กูถือมาอันเดียวเนี่ย
แล้วกูทำไงต่อ
ปกติบ้านกูไม่ใช้ดอกไม้ <laughs> กูก็งงอยู่เลย
กูก็ยังงงอยู่เฮ้ยกูถือทำอะไรเนี่ย
เขาเอาไว้บูชากันนะแต่ไม่รู้ไงว่าเขาใช้เท่าไหร่
ดอกหนึ่งแล้วให้กูถือเหี้ยอะไรตั้งสามดอก
ก็ได้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โอ้ช่างแม่งหยิบแม่งไปทั้งคู่เถอะพ่อ <laughs> ว่าหยอกไม่แจ่มพอเพื่อน นะใส่เลนวายเฉย
เอา
อะไร โอ้โหหนูถ้าหนูดำพี่คง
โคตรดำ
พี่คงสองมิติ ไม่เป็นไรครับ ขอดูหน่อยสิ ดูเหมือนกล้องกูจะมืดมาก
ถ่ายหนูคนเดียวหน่อย
อันนี้พี่ถ่ายคลิปนะ
ถ่ายหน่อยถ่ายคลิปพี่
คลิปพี่เหรอ
ใช่
แนวนอนแนวนอนแนวนอน พี่ชอบแนวนอนมากกว่า
พี่นอนเลย
เปิดคลิปพี่แม่เปิดคลิป
โอเคเริ่ม
เปิดคลิป อัดแล้วนะ
หน้ากูดำมาก
อัดแล้วมันไม่ดำ
มันอัดอยู่แล้วไง
มันดำ
น้องมันกดหยุด
เมฆอะไร
พี่แม่ไปลงออเดอร์น้องมากดหยุด
ถ่ายวิดีโอกดแล้วค้างไว้ ครับ
ก็วิดีโอ ก็ถ่ายแล้ว
พูดว่าอะไรวะ
ไม่ได้เปิดคลิปไม่ต้องเปิดแม่งเลยคลิปอะเออ
ถ่ายเป็น footage ไปก็ได้ไม่มีอะไร
อะไรคะ วุ่นวายมากเลยอะเบื้องหลังการถ่ายรูปแบบวุ่นวายมากเลยอะทุกคน
ขั้นตอนของเพื่อนเก่าจะถ่ายกัน ไม่แปลก
ทำไม มีอะไรจะคอมเมนต์ไหม
คิดถึงเพื่อน โอ้เพื่อนกูล่อไปอยู่กรุงเทพเลย
เพิ่งกลับมาเหรอ
โอ้ถ้าเพื่อนมันมานะ กราบตีนมันเลย ถ้ามันมาอะไร
เราจะไม่หมุนกล้องมาหาเรานะคะ
เล่น เล่นเข้าไป
ก็ <laughs> นั่นแหละ
ก็นั่นแหละฮะสำหรับคนที่มีเพื่อนเก่านะผมก็กรุณาไปถ่ายกับ เพื่อนมึงเข้าไว้นะฮะหรือถ้าหากว่ามึงมีเพื่อนตอนนี้มึงถ่ายเข้าไว้
ตอนนี้ก็คือแบบเธอดูนะคะ
ใช่เพราะไม่งั้นมันจะเป็นแบบกูนะฮะที่ไม่มีเลย
วุ่นวายมากค่ะทุกคน
กว่าจะได้สักรูป
<laughs>
มาเวียนเทียนในตัวพี่เนี่ย ไม่ได้รถประทานเลย
ถ่ายแล้ว ฉันถ่ายแล้ว
แล้ว
ไม่เราไม่เปิดคลิปวันนี้เรามาถ่ายรูปเพื่อนเก่าเฉยๆป่ะ
ไม่ ของพี่เฉยๆเป็นช่องพี่เฉยๆก็
อ่ะฮะ มาถ่ายรูปกับเพื่อนเก่า
ใช่
แล้วมาดูเบื้องหลังการถ่ายรูป ดูแต่ละคน
ซูมเหรอ
ไม่ซูมไม่ซูมไม่ซูม นะ เดี๋ยวเราจะไปพี่เมฆเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ทีละคนเลยอะมาดิ Say hi พี่ตูนสวัสดีค่ะ
อืมนั่นแหละ
<laughs> อ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกเจอเพื่อนเก่าใช่ปะเอออ่ะ
เออว่ะ
อ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่ตูน
ไม่สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
อะไร
เขาบอก
ไม่ได้คุยเลยเนี่ย
รู้สึกดีมากที่เขาไม่เห็นกู
อันนี้ช่องพี่เวกนะ
เอ้ยกูยังไม่เซียม
แรง ก็จะบอกคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา พี่ปอย พี่ปอย
ปอย
พี่ปอย คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยเจอพี่เพื่อน
โอ้ย พี่ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรกูพี่เหรอ
คิดถึงวันเก่าๆไอ้เหี้ย
วันเก่าๆที่มัน
วันเก่าๆที่มันทำ
อะไร
น้องสาวเป็นคนดี
อะไรป.5/1มันนี่
มึงแค่มึงลุกจากเก้าอี้ผู้ชายก็วิ่งออกนอกห้อง
เฮ้ยมึงอย่าพูดมึงเหยียบสิเรื่องนี้นะมึงพูดซะ
พี่เมฆไปตัดเอานะ
มึงล็อกประตูมึงล็อกเลยมึงล็อกเลยนะไอ้สัตว์มึงล็อกเก็บในไฟล์ไว้
ตก
ไปเต็มที่ไปไหมไปไหม
ไม่เป็นไร ไปได้
ไปไหน
เซียมซีอ่ะ
ไปไหม
เขย่าเซียมซี
เขาพูดกันไหม ไปกลับบ้าน
กลับบ้านกัน
กลับบ้านกัน
ปะปะปะ
เอ้ยใจเย็น
ถ่ายแค่นี้แหละ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
นอกนั้นปิดคลิปเลย
ใจเย็นเฮ้ย
จบ
ใจเย็นช่องพี่
เฮ้ยแมน
อ่ะ
ตะวันแมน
ขอบคุณตากล้องครับขอบคุณตากล้อง
ไม่ต้องหันมาตะกล้องโสดนะคะ
ตากล้องไง
หยอกเด้อ
โอเคสรุปคืออ้าว
หยอกเด้อ
สรุปคือตากล้องแม่งโสด
เศร้าเลยแฟนเศร้าเลย
ไม่เคยป่ะงั้นเราไป
หยอก
พี่ไอ
เซียมซีกัน
กูจะไปเขย่าเซียมซีก่อนนะ
แย่มากเลยอ่ะเขาถ่ายได้ใหญ่มาก
ไอ้สองคนละเด้
กูอยากรู้ไงเพราะครั้งก่อนกูได้เบอร์ที่แม่ง ร้าย
มึงไม่โฟกัสหน้าแม่งส้มเลย
เออไปเซียมซีกันปะ ไปปะไปปะ
หน้าแม่งส้มเลย
ไปปะเซียมซีแล้วกลับเซียมซีแล้วกลับ
เออโอเค
ไปเซียมซี
ไป โอ้นี่คือกิจวัตรของมือกู
ไปกับแฟนใหม่
เหี้ย
โอ้ยทุเรศอ่ะ
เดี๋ยวถามตำรวจก่อน เดี๋ยวกูถามเองกูถามเอง
อยากเปิดเซียมซีต้องทำไง
กูถามเองตำรวจอ่ะ
อยากเปิด
โอเค
อยากเขย่า
คุณตำรวจครับไอ้ที่เขย่าเซียมซีอยู่ตรงไหนล่ะครับ
มีมีดอะ
ครับ
รู้มีดเหรอ
ไม่มีครับ
เซียมซี
ไง
ด้านนอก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 แหละนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ต้นโพ ขอบคุณครับ
กลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวอะไร
เออกูมีสปอตไลท์อยู่ในกล่อง ไม่เป็นไรใช่ไหม
รู้จักไฟฉายไหม
เออ
รู้จักไฟฉายไหม
เนี่ย
ตูนแม่อธิบายหนังสั้นให้เปิ้ลหน่อยเปิ้ลก็คงจะเป็นเหมือนกูนี่
หนังสั้นเหรอ
เรื่อง
หนังสั้นเรื่องอะไรครับ
มีหลายเรื่อง
เรื่องของกู
เรื่องทำอ่ะ
เรื่องกู เรื่องกู
อยากทำสักเรื่องไงทำสักเรื่อง
เรื่องไหนอะ
ก็มีง่ายๆ
มีอยู่สอง
อยากทำสัก
นะก็
สามเรื่อง
เรื่องขอเป็นนางร้ายนะจบ
มีนางร้ายอยู่นะก็จะเป็นแบบเปิดมาก็จะเป็นแบบทำฉากหน้าบ้านเสร็จปุ๊บก็จะมีผู้ชายมารับเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บก็พูดคุย
หนูขอเป็นเจ้าหญิงนะ
เฮ้ยมันไม่ใช่หนังมันไม่ใช่
สนทนาเรื่อยเปื่อย
กูว่า
หนังอย่างนั้น
แล้วก็
มันไม่ใช่หนังอย่างนั้น
มึงรัวแล้ว
แล้วก็เล่นเกมกันอยู่ในโน้ตบุ๊กซึ่งมันแบบมันติดผ้าห่มอยู่
อะไร กดถ่ายนะโอเค
มันไม่ใช่แล้ว
พอดีมันเป็นเครื่อง VR มันแบบมันสั่นได้
มันไม่ใช่แล้ว
ไอ้
เออ
อ๋อ
ทำไมต้องมาเสียงดังในวัดวะ
อุ้ยขอโทษค่ะ พี่การ์ตูนเห็นไหมเขาเหวอเลยเมื่อกี้
เขาเหวอเลย กล้องมันบันทึกไหมวะ เอาไป CMC ก่อน
ไปเซียมซีทุกคน
ไปถึง
ไปคนละคู่
อันนี้เป็นไง
อยากกระทืบหน้าคนนัดมากเลย
เออว่ะ
ถ้าไม่ติดว่าอยู่วัดนะกูบอกเลยกระทืบแล้ว
กูว่าออกนอกเขตวัดไหมกูอยากกระทืบคนว่ะ
แบบ
พูดเล่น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 
เสร็จก็เผาเลยอ่ะ
มาไหม
นัด
กูควรแบบตั้งใจไม่มึงเลย ไม่ใช่มึงหรอก
อ่ะเปิดคลิปดิ เปิดคลิป Pocket Studio ดิ
อ้าวไอ้เหี้ยคนละช่องมา
เราจะมากระทืบไอ้ปอย
ไม่ยอมไงกูจะแบบ
มันนัดเราตั้งแต่กี่โมงครับทุกคน
นัดตั้งแต่
กูว่าบ่าย 3
โมงครับผม
โอ้โหชวนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วหนู
เออ
เพื่อนจะไม่มาไม่เร่งนั่นแหละ
กูนึกว่ากูสายสุดด้วยนะ
มึงไม่ต้องยิ้ม
โอ้ยตามต้นไม้
เดี๋ยว ก็ปากล้องใส่แม่ง เกมซีอยู่นี่
นี่เหรอ
ใช่ เปิดประตูเลย
อ๋อ ปิดแล้วเนาะ
มันจะทุ่มนึงแล้ว
เนียนกลับ
เอ้ยเดี๋ยวประตูวัดปิดกี่โมงอะ
ปิดแล้ว
บ้า
ไปกลับกันเถอะ
อ่ะกลับก็กลับ
มันอยู่นอกวัดทำในวัดไม่ได้
นอกตรงไหนวะ
เออ
บอกเลย
ไปงั้นเป็นบอกสั้น
ไม่สั้นอ่ะ
ๆของมึงไงของมึงไม่สั้น
เออ
เอาลงโปรเกตก็เลือกเอารูปที่แสงไม่เข้าเยอะๆลงเลย
เอารูปสวยๆลง
ว่าโอเคเลย
ไม่ใช่